แม่นอยู่ครับ 17 15 ปีน่ะ 15 ปี 8 เดือน 9 เดือนเลยครับ
นี่จะพาศพไปส่งที่ไหนครับเนี่ย
ส่งถึงบ้านเลย ส่งที่บ้าน
บ้านอะไรครับ บ้านอะไรฮะ
พนมชัยค่ะ
ห้วยตะมอน อำเภอภูสิงห์เนาะ ผู้เสียชีวิตเพิ่นอยู่บ้านไหนฮะ
พนมชัยค่ะ
บ้านพนมชัย ตำบลอะไรครับ
ห้วยชุกชู โอ้ ห้วยตะมอนค่ะ
อ๋อ นี่เป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตครับ
นี่เป็นย่า เป็นย่า เป็นป้า
โอ้
ปู่เพิ่นก็ลุกขึ้นรถไปหมด
แล้วเราได้รับแจ้งจากใครครับว่าหลานชายเสียชีวิต
ก็จากไลน์กลุ่มของลูกนายแดงค่ะ หลานค่ะ
หลานชาย
ค่ะ หลานชาย
อ๋อ เห็นว่าเพิ่งกลับมาจากไหนนะ
มาจากกรุงเทพ
เพิ่งจะ
ตรงนี้เขาจะเป็นไลน์กลุ่มเพราะว่าเป็นตระกูลใหญ่
อ๋อ แล้วทางโรงเรียนได้แจ้งเราไหมว่า
ไม่รู้